ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักษาหรือไทย หอมหอมนวล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ค่ะใกล้จะสิ้นเดือนแล้วด้วยนะคะต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะเข้าสู่เช้าวันจันทร์กับบรรยากาศที่สดใสแบบนี้นะคะและต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการวันวานผ่านเพลงนั่นเองค่ะพบกันประจำอีกเช่นเคยอีกแล้วนะคะหลายๆคนบอกว่าโหยแอมหายหน้าหายตาไปไหนมานะคะไปพักฟื้นกันนิดนึงค่ะช่วงนี้นะคะอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นหวัดด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่ทำงานหนักๆนะคะก็ระวังสุขภาพกันให้ดีๆค่ะอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นหวัดแบบนี้นะคะซึ่งช่วงนี้เนี่ยอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะคะยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะตอนนี้นะคะใครที่อยากจะโทรเข้ามาขอบทเพลงไพเราะเพราะพริ้งค่ะโทรเข้ามาได้อีกเช่นเคยเลยนะคะกับสองบทเพลงที่สองช่องทางค่ะที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอตรงนี้นะคะกับเบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่ ค่ะและอีกหนึ่งเบอร์นะคะ เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หก นั่นเองค่ะรวมไปถึงนะคะใครที่อยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาค่ะก็ส่งมาได้นะคะพิมพ์ บี วี ตัวใหญ่ตามด้วยรายชื่อเพลงค่ะหรือว่าใครอยากจะให้กำลังใจแอมเนี่ยอยากให้หายไวๆก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะพิมพ์มาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองค่ะตอนนี้มีเพลงเพราะๆนะคะมามอบให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยกับสองบทเพลงในช่วงแรกเลยค่ะชื่อเพลงแฟนที่แสนดีของคุณไก่นั่นเองนะคะและอีกหนึ่งเพลงค่ะบอกรักฝากใจของคุณโปคอรัตวงโปคอรัสนั่นเองนะคะไปรับฟังกันเลยค่ะ
เรานัดเจอที่เก่าฉันมารอเธอตั้งหลายที แล้วเธอก็ผิดเวลาอีกคราวนี้ โทรถึงเธอไม่อยู่คิดดูน่าเบื่อเขาทุกที ก็เรารักทนเขาอยู่เป็นปี อย่างเราคงเรียกว่าแฟนที่แสนดี หากมีบางอย่างพลาดพลั้ง ไม่เคยเอาแต่อารมณ์ทะเลาะกัน ความรักสำคัญที่ใจ ใครขึ้นมีแฟนแบบฉันคงจะกลุ้มอย่างฉันเจอ ถ้าทางดูเซอร์แต่เธอก็น่ารักดี พอได้เจอฟังเธอแก้ตัวฉันใจอ่อนทุกที ก็เรารักเขาอยู่ทนมาหลายปี อย่างเราคงเรียกว่าแฟนที่แสนดี หากมีบางอย่างพลาดพลั้ง ไม่เคยเอาแต่อารมณ์ทะเลาะกัน ความรักสำคัญที่ใจ อย่างเราคงเรียกว่าแฟนที่แสนดี หากมีบางอย่างพลาดพลั้ง ไม่เคยเอาแต่อารมณ์ทะเลาะกัน ความรักสำคัญที่ใจ นานแล้วเราเป็นคู่รักกันไม่เคยจะนอกใจ ไม่เคยมีเรื่องกับใครอยู่อย่างนี้ ใครเห็นคงจะอิจฉารักกันมาตั้งหลายปี เรารักกันอย่างแฟนที่แสนดี ใครเห็นคงจะอิจฉารักกันมาตั้งหลายปี เรารักกันอย่างแฟนที่แสนดี
ซื่อตรงคงคำมั่นไม่สันวาจา รัก กว่าพื้นดินและฟ้า หญิงทั่วทั้งโลกา ไม่ปรารถนาใครเกิน
รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน ข่มใจตัดความเก้อเขิน
ฟังนะเจ้า เพราะรักน้องเยาเหลือเกิน จะกินจะนอนจะเดินก็ยังคิดถึงรำไป พี่ นำรักมาสู่ ใช่มายามลูเพราะมีคู่คลั่งไคล้สามวัย เขา กลุ้มเหมือนดังเป็นไข้ ช่วยรับรักษาใจ ให้เขารอดได้เถอะนา
รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน ข่มใจตัดความเก้อเขิน
ฟังนะเจ้า เพราะรักน้องเยาเหลือเกิน จะกินจะนอนจะเดินก็ยังคิดถึงรำไป พี่ นำรักมาสู่ ใช่มายามลูเพราะมีคู่คลั่งไคล้สามวัย เขา กลุ้มเหมือนดังเป็นไข้ ช่วยรับรักษาใจ ให้เขารอดได้เถอะนา
กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมก็มาสู่ช่วงของวันวานผ่านสุขภาพนั่นเองนะคะ และตอนนี้ค่ะแอมมีเรื่องของอาหารดิบค่ะมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็มาเตือนภัยกันด้วยนะคะ กับใครที่บอกว่าชอบทานอาหารเนี่ยที่มีความสุกๆดิบๆที่ไม่สุกหรือว่าปรุงร้อนๆนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นอันตรายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารดิบเนี่ยที่มาในรูปแบบของอาหารญี่ปุ่น เป็นพวกซูชิ หรือว่าจะเป็นปลาดิบก็ดีค่ะ รวมไปถึงนะคะหมูสดไขมันเนื้อแดงต่างๆค่ะที่บอกว่าเป็นอาหารดิบนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยเอามาปรุงอาหารโดยที่ไม่ได้ผ่านความร้อนจัดๆนะคะ หรือว่าทานแบบสุกๆดิบๆเนี่ยเขาบอกว่าอันตรายเนี่ยถึงชีวิตเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะ การที่เราทานหมู เอ่อเนื้อแดงแบบนี้นะคะเราก็ไม่ทราบค่ะว่าหมูเนี่ยผ่านการเอ่อฉีดยาหรือว่าสารฆ่ามาเอ่อฆ่าอะไรต่างๆมานั่นเองนะคะรวมไปถึงเนี่ยเขาบอกว่ามีสารพิษปะปนนะคะปนเปื้อนมากับอาหารเนี่ยหลากหลายแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนั่นเองเขาบอกว่าถ้าเกิดทานเข้าไปแล้วค่ะคุณผู้ชมจะมีอาการนะคะหูอื้อหูตึงค่ะรวมไปถึงนะคะอ่อนเพลียวิงเวียนศีรษะเป็นลมได้ค่ะแล้วก็บอกว่าเกิดพิการหรือว่าเป็นอัมพาตกันขึ้นมาเลยก็ได้นะคะซึ่งอันตรายมากๆค่ะที่มีอยู่ในสารของหมูเนื้อแดงหรือว่าจะเป็นไก่เป็นเนื้อต่างๆก็ดีนะคะบอกว่าบางรายเนี่ยหรือว่าตลาดบางที่ค่ะไม่ได้ทำแบบสดๆนะคะเพราะว่ามีการแบบแปรรูปอย่างไส้กรอกหรือว่าพวกแฮมต่างๆนั่นเองนะคะเขาก็บอกว่าถูกทิ้งไว้นานแล้วด้วยเพราะฉะนั้นแล้วค่ะ การที่เราจะทานพวกสัตว์หรือว่าไขมันต่างๆนะคะต้องหนึ่งเลยต้องเลือกที่สดสะอาดค่ะถูกหลักอนามัยนั่นเองรวมไปถึงนะคะถ้าเกิดใครที่บอกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆชอบมากเป็นอาหารที่ชอบมากๆค่ะก็ ปรุงให้มันสุกนิดนึงนะคะหรือว่าใครที่บอกว่าชอบชอบทานแบบว่าสุกๆดิบๆค่ะก็ดูให้รอบๆนิดนึงนะคะว่ามันสุกพอแล้วหรือยังที่จะรับประทานได้ค่ะอย่าไปทานแบบเหมือนเป็นผีปอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมแบบสุกครึ่งนึงดิบครึ่งนึงอันนี้น่ากลัวมากค่ะเพราะว่าเสี่ยงต่อโรคพยาธิหัวใจพยาธิตับด้วยนะคะรวมถึงโรคอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งนะคะแล้วก็สารต่างๆนั่นเองค่ะหน้าตาของพวกอาหารดิบนะคะก็จะเป็นแบบในรูปที่คุณผู้ชมเห็นค่ะก็จะมีทั้งหมูไก่นะคะเครื่องในต่างๆนานาเลยที่เราไปเลือกกันตามตลาดนั่นเองค่ะวิธีการเลือกนะคะขอแม่ค้าจับดูเลยก็ได้ค่ะคุณผู้ชมกดลงไปนะคะถ้าเกิดหมูหรือว่าไก่เนี่ยที่เราจะเลือกมาปรุงอาหารค่ะกดไปแล้วเนี่ยยังเด้งยังแดงอยู่เขาบอกว่ากดแล้วไม่มีรอยบุ๋มนะคะไม่เขียวไม่ช้ำอันนั้นแสดงว่าเป็นเนื้อสดจริงๆค่ะหรือว่าใครที่บอกว่าดูตามหน้าตาของสีของเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันแดงมากจนเกินไปเนี่ยอันนี้เนี่ยแน่นอนค่ะว่าจะต้องมีการใส่สารหรือว่าใส่สีผสมอาหารนะคะหรือว่าเป็นสีเร่งเนื้อแดงนั่นเองเข้าไปอันนี้อันตรายมากนะคะห่วงใยแล้วก็ใส่ใจสุขภาพคุณผู้ชมด้วยนะคะจะได้ห่างไกลโรคต่างๆนั่นเองค่ะและตอนนี้ค่ะใครที่อยากจะโทรเข้ามาขอเพลงนะคะยังมีอีกหลายช่วงหลายเบรกเลยค่ะที่เราจะมาเปิดให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนั่นเองนะคะโทรเข้ามาได้ที่สองเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลยค่ะกับเบอร์ ศูนย์สอง เก้าสามหก สามสองศูนย์สี่ และอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ เก้าศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามหก สองศูนย์หกหก นั่นเองค่ะโทรกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะมาแชร์เพลงกันนั่นเองค่ะกับเพลงเก่าๆวันๆแบบนี้เนี่ยฟังแล้วก็เพลิดเพลินสบายใจด้วยนะคะตอนนี้ค่ะ แอมมีอีกหนึ่งบทเพลงมามอบให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะเป็นบทเพลงจากคุณดอนสอนระเบียบนั่นเองนะคะก็เป็นเพลงที่แบบอมตะมากๆค่ะเพลงนี้เนี่ยซึ่งในสมัยปัจจุบันนะคะเขาก็ยังได้เอามาทำการรีมิกซ์หรือว่า cover ใหม่ค่ะเป็นเพลงประกอบละครเนี่ยหลากหลายเพลงเลยนะคะหรือว่าจะส่งต่อมอบเป็นบทเพลงแห่งความรักก็ได้ค่ะกับเพลงหนึ่งในร้อยนั่นเองและเพลงหากรู้สักนิดของคุณแซมค่ะไปรับฟังกันเลยค่ะ
พราวแพรวอันดวงแก้วแวววามสดสีงามหลายหลากมากนามนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชม ว่างามเหมาะสม ดี เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี ผ่อง แผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจไม่รู้ทน รู้กลืนกล้ำเลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย ความดีคนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบกอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเออ หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นให้รู้สักหน่อย ว่าดวงใจที่ฉันเฝ้าคอย ยังไม่เลื่อนลอย เป็นของใคร หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นว่ารักสักหน่อย ว่าดวงใจที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่เลื่อนลอย เป็นของใคร เพียงแต่กระซิบ ว่าสุดที่รัก ฉันก็จะไม่อาจจากไป ใจเราสองชอกช้ำระกำใน คงไม่สลาย มาลายลงพลัน หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นให้รู้สักหน่อย ยอดดวงใจที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่เลื่อนลอย จากสุดที่รักเอ่ย เพียงแต่กระซิบ ว่าสุดที่รัก ฉันก็จะไม่อาจจากไป ใจเราสองชอกช้ำระกำใน คงไม่สลาย มาลายลงพลัน หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นให้รู้สักหน่อย ยอดดวงใจ ที่ฉันเฝ้าคอย คงไม่เลื่อนลอย จากสุดที่รักเอ่ย